เดินวันละสองชั่วโมง เช้าชั่วโมง เย็นชั่วโมงหนึ่ง หลังเช้าเนี่ยโยคะออนไลน์ ห้าสิบ นาที ทานน้ำวันละ สอง ลิตร อย่าให้เจ็บป่วย ให้แข็งแรงสุขภาพดีจบ
เรียกว่านี่คือเคล็ดลับความสวย
หมอ ไปหาหมอ จิ้มบ้างค่ะ ต้องมีนะคะ จะมาบอกว่าธรรมชาติไม่ได้อยู่แล้ว นิดนึง นิดนึง
เออ
แต่อย่าให้มันเยอะ เพราะกว่าจะถ่ายจริงเดือนหน้ามันอาจจะแบบ
พอดี
พอดี ไม่เอาแล้ว แค่นี้โอเคแล้ว จิ้มเล็กจิ้มน้อยไปดีกว่า ถ้าทำมากกว่านี้มีความรู้สึกว่า สมมุติมันอยู่ได้อีกสิบปี แม่จะแปดสิบนะ ฉันว่าฉันเอาธรรมดาดีกว่า ไปวงไปวัด ไปอยู่กับหลานอะไรดีกว่า ไม่จำเป็น
ตุ๋ยนวลปรางค์ไม่ยอมแก่
หนูจะยอมเหรอ ก็ดูเพื่อน เพื่อนตุ๋ยนวลปรางค์แต่ละคน มายุราดวงตาอะไรพวกนี้รุ่นเดียวกันหมดนะคะ
หลายคนบอกว่าใกล้เลขเจ็ดแล้วยังสวยอยู่เลยค่ะ
จริงไหม
จริง
ดูสิคะ ใช่ ก็ออกกำลังเดินเช้าโยคะ เอ่อ กินน้ำเยอะๆ ตัวจะได้ไม่เหี่ยว อืม ตัวจะได้ไม่เหี่ยว แล้วก็พยายามดูตัวแรงตัวเองให้ดีที่สุด ไม่ใช่เพื่อที่จะได้เล่นหนังหรือละคร เพื่อที่เราจะได้ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข เดินเหินสะดวก ไป ไปไหนก็ได้โดยไม่ต้องพึ่งใคร ไปกับเพื่อนนึกจะไปไหนก็แพ็คกระเป๋าไปค่ะ
อืม คือเรียกว่าถึงแม้จะใกล้จะเลขเจ็ดแต่ก็ยัง fit firm
ใช่ค่ะ ควรจะทุกท่านด้วยนะคะเพราะว่าจะได้ไม่เป็นภาระ
อืม ของลูก
ใช่
เออจริงมันสำคัญไหมแม่กับการที่ต้องดูแลตัวเองตลอดเวลา
สำคัญสิ แต่จะบอกคุณลูกว่าเวลาไปต่างจังหวัดหรือไปเจอใคร พอเขาบอกเขาหกเจ็ดเราก็มอง โอ้โห คืออาชีพมันไม่เหมือนกันน่ะเนาะ เราก็นึกว่าเขารุ่นเดียวกับแม่เรา แปดสิบเจ็ด อะไรเงี้ย อ๋อ รุ่นเดียวกันค่ะ หกเจ็ด เขาอาจจะอ่อนกว่าเราเดือนสองเดือนด้วยซ้ำ ทีนี้เราจะไปว่าเขาแก่ก็ไม่ได้ด้วยวิถีการใช้ชีวิต เขาจะมานั่งโยคะเหรอ เขาจะมานั่งเดินวันละสองชั่วโมงมันเป็นไปไม่ได้ แต่ขอเป็นอะไรก็ได้แก่ก็ได้แต่ขออย่า อย่าให้เจ็บป่วย ให้แข็งแรงสุขภาพดีจบ
อ่าแต่ซึ่งเราก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไร
อ่ะโรคมีสิคะ โรคคนแก่เบาหวานคอเลสเตอรอลมีหมด
มีโรคตอนนี้เยอะขนาดไหน
เยอะ
ยังไงบ้างอ่ะมามีอะไรบ้าง
อ่ะเบาหวานคอเลสเตอรอลนี่เป็นมากับกรรมพันธุ์
ความดง
ความดันไม่มีค่ะ
เออ
เออ
จริงต้องต้องดูแลตัวเองไงบ้าง
ก็ต้องไปหาหมอ check up ตามปกติ แล้วก็ทานยาอย่าได้ขาด ทุกปีต้องไป Mammogram อะไรทุกอย่างที่เขาทำกันเป็นเซตของคนที่อายุ หกสิบ อัป
เอออันจริงใจเรากลัวไหมเพราะโลกนี้มันก็ร้ายอยู่นะ
ทำไงได้อะ กลัวไปก็ไม่มีประโยชน์ จริงไหม ทุกคนกลัว แต่ว่าก็ทำให้ดีที่สุด เพราะว่าถึงเวลาแล้วเนี่ย มันก็จะต้องอยู่กับข้างบนครึ่งหนึ่ง อยู่ที่เราครึ่งหนึ่งค่ะ
เรียกว่ายิ่งกลัวมันยิ่งทรุดเนาะ
จะกลัวไปทำไมล่ะ ทุกคนก็ต้องสวัสดีลาก่อนไหม
อืมแต่ดันไม่รีบ
อ่า เธอจะไปคิดทำไม อย่าไปคิดมัน <chuckles>
อ่ะไอ้จริงแล้วพอวันพอเราต้องคือต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอตลอดทุกวันไหมแม่
ทุกวันค่ะ ถ้าไม่ไปไหน ถ้าไม่มีถ่ายละคร ถ้าไม่มีไปอยู่เมืองนอก เมืองนอกก็ยังทำ ก็ยังเดินอยู่ ก็ไปเดิน
ต้องเดินนานขนาดไหนเดินยังไง
เดินวันละ สอง ชั่วโมง เช้าชั่วโมง เย็นชั่วโมงหนึ่ง หลังเช้าเนี่ยโยคะออนไลน์ ห้าสิบ นาที ทานน้ำวันละ สอง ลิตร ตอนเช้าลิตรหนึ่ง ระหว่างวันอีกลิตรหนึ่งค่ะ
อืมเรียกว่านี่คือเคล็ดลับความสวย
หมอ ไปหาหมอ จิ้มบ้างค่ะ ต้องมีนะคะ จะมาบอกว่าธรรมชาติไม่ได้อยู่แล้ว
เออ
อา หาหมอ
อ่าจริงต้องจิ้มบ่อยขนาดไหนคะ
ถ้าไม่มีงานก็ไม่อยากจิ้ม แต่เดี๋ยวเนี้ยมันไม่ ไม่สะสม ก็ได้อยู่ตลอด แต่พอมีงานนิดหนึ่ง จะเล่นเป็นสาว อ้อ ไปขอหมอนิดหนึ่ง เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็จะไปค่ะ
อ๋อคือสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บจิ้มเลย
พารากอนค่ะ นิดหนึ่ง นิดหนึ่ง
เออ
แต่อย่าให้มันเยอะ เพราะกว่าจะถ่ายจริงเดือนหน้ามันอาจจะแบบ
พอดี
พอดี
เออเอาเวลาจิ้มทีหนึ่งมันหนักขนาดไหน
ก็บอกเขาสิว่าเอาให้ ให้ ส แสดงสีหน้าได้ค่ะ
เออเอามันสำคัญเนาะจิ้มเยอะเดี๋ยวหน้าแข็งอีกเนาะ
มันแข็งก็ได้ แต่ยูต้องรอให้มัน drop ก่อน สมมุติจิ้ม จิ้มวันเนี้ย ต้องรอ สาม อาทิตย์เพื่อที่มันจะ ไม่ใช่จิ้มปุ๊บนั่นปั๊บไม่ได้
เล่นเลย หน้าแข็ง
แข็ง ใช่ค่ะ
อันนี้ว่ามันสำคัญเนาะไม่ใช่แบบว่าโหมทำ
ใช่ค่ะ ต้องค่อยเป็นค่อยไปค่ะ
เอออันจริงพอเริ่มใกล้เลขเจ็ดแม่อยากทำอะไรเพิ่มอีกไหม
ไม่เอาแล้ว แค่นี้โอเคแล้ว จิ้มเล็กจิ้มน้อยไปดีกว่า ถ้าทำมากกว่านี้มีความรู้สึกว่า สมมุติมันอยู่ได้อีก สิบ ปี แม่จะ แปดสิบ นะ ฉันว่าฉันเอาธรรมดาดีกว่า ไปวงไปวัด ไปอยู่กับหลานอะไรดีกว่าไม่จำเป็น
เออ เรียกว่าผู้หญิงอย่าหยุดสวย
ถูกค่ะ แต่เรื่องแต่งตัวหรือเรื่องดูแลตัวเองก็ต้องเหมือนเดิมนะคะ แต่เรื่องหาหมออาจจะเพลาลงบ้าง
เออคือเรียกว่าตุ๋ยนวลปรางค์ไม่ยอมแก่
หนูจะยอมเหรอ ก็ดูเพื่อนเพื่อนตุ๋ยนวลปรางแต่ละคน มายุราดวงตาอะไรพวกนี้รุ่นเดียวกันหมดนะคะ
อ่า เรียกว่า เรียกว่าตอนนี้สู้กันเลย
ก็ไม่เชิงสู้แต่ละคนเขาก็มีวิธีของเขาเนอะออกกำลังตีกอล์ฟนวดตัวเราก็ทำเท่าที่เราทำได้
เออเป็นยังไงบ้างอะถ้าเกิดถ้าเกิดให้มายืนสามคนตุ๋ยนวลปรางมายุราดวงตาคิดว่าใครสวยสุดคะ
อันนี้นะ ในใจเราก็ต้องคิดอยู่ว่าฉันก็พอได้อยู่ แต่อย่างอื่นต้องให้คนเป็นคนอื่นเป็นคนตัดสินไม่ใช่ตัดสินตัวเองค่ะ
เออแต่คือเรายืนหนึ่งแน่
หนูว่าไม่ไหมหนูว่าได้หรือไม่ใช่อ่าโอเคค่ะ
ได้อยู่นะ
<chuckles>
เอาแม่ฝากหน่อยเรื่องนี้ค่ะสังเวย
เอ่อจะบอกว่าเอ่อพี่ตุ๋ยไม่ได้เล่นบ่อย แล้วก็ไม่ได้มีปีละสองสามเรื่องสามปีสี่ปีมีหนึ่งเรื่อง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นมาก ในการที่จะต้องแสดงนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
กลางปีหน้าได้ดูกันเนาะ
คาดว่าค่ะ คาดว่า
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ